ฮัลโหล สวัสดีครับพบกับรายการ Fanhero Channel และในคลิปนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปเจาะลึกตำนานมาเวลคอนชู ดราม่าเทพอียิปต์และความบ้าคลั่งของเทพกะโหลกนกนั่นเองครับสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นข้อมูลที่หลายอย่างเนี่ยค่อนข้างใหม่สำหรับผมมาก ดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องใช้เวลาเนี่ยค่อนข้างสักพักกันนะครับในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับตำนานของเทพอียิปต์ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำถึงเรื่องราวของเทพอียิปต์นะครับแล้วก็ตัวละครที่น่าสนใจมากอย่างคอนชู ซึ่งเป็นเทพแห่งดวงจันทร์คอนชูเนี่ยเอาจริงปรากฏตัวครั้งแรกใน comic Moon Knight เล่มที่หนึ่งนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถือว่าเป็นตัวละครเทพที่มีประวัติความเป็นมาเนี่ยยาวนานนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะสับสนนิดหน่อยในเรื่องของไทม์ไลน์กับข้อมูลบางประการที่บางทีมันก็ขัดกันบ้างนะครับเพราะว่าด้วยความที่เรื่องราวของเขานี่มีการผ่านมือจากนักเขียนหลายคนก็เลยอาจจะทำให้เกิดความสับสนนะครับแต่ว่าทางเราเนี่ยจะพยายามเรียบเรียงอธิบายให้เข้าใจง่ายแล้วก็ชัดเจนมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยหายห่วงได้เลยเนี่ยคุณสามารถที่จะฟังยาวๆไปได้เลยรับรองว่าหลังจากที่ฟังคลิปนี้จบแล้วเนี่ยคุณจะมีความเข้าใจในเรื่องราวของคอนชูแล้วก็เทพอียิปต์เนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมมากๆครับตัวละครคอนชูเนี่ยต้องขอบอกนะครับว่าเขาเนี่ยมีต้นแบบมาจากเทพคอนซูหรือว่าเรียกอีกอย่างว่าคอนส์หรือว่าชอนส์ครับซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ของอียิปต์โบราณที่มีปรากฏอยู่จริงโดยที่มีบันทึกเนี่ยย้อนหลังไปถึง สองพันสามร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสต์ศักราชความสำคัญของเทพคอนซูเนี่ยดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ปกป้องมนุษย์จากความตายการเสื่อมสลายแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บช่วงหนึ่งเนี่ยเขายังถูกเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าผู้โหดเหี้ยมกระหายเลือดที่โปรดปรานการกินหัวใจมนุษย์ครับแล้วก็เป็นผู้ปกครองเหล่าวิญญาณชั่วร้ายที่สามารถนำพาความเจ็บป่วยแล้วก็ความตายเนี่ยมาให้กับมนุษย์ได้นักวิชาการหลายคนเนี่ยเห็นพ้องกันว่าชื่อของเทพองค์นี้เนี่ยมาจากคำที่มีความหมายว่าข้ามหรือว่าเดินทางครับซึ่งเกี่ยวพันไปถึงการที่ดวงจันทร์เนี่ยเคลื่อนตัวข้ามผ่านท้องฟ้าในยามราตรีนั่นเองเทพองค์นี้เนี่ยจะให้แสงสว่างในยามค่ำคืนคอยช่วยเยียวยารักษาแล้วก็ปกป้องนักเดินทางจากสัตว์ร้ายว่ากันว่าเมื่อเทพคอนซูเนี่ยทำให้พระจันทร์เสี้ยวส่องแสงก็จะบังเกิดชีวิตแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ขึ้นภาพของเขาเนี่ยถูกวาดอยู่ในร่างมนุษย์ผู้ชายบางร่างเนี่ยเขาจะมีศีรษะเป็นนกอินทรีหรือว่าเหยี่ยวครับซึ่งแน่นอนว่าด้วยความที่คอนซูเนี่ยเป็นต้นแบบนะครับหลายอย่างของเขาเนี่ยจึงมีความสอดคล้องกันกับเทพคอนชูใน Marvel Comics คอนชูเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งดวงจันทร์แล้วก็การแก้แค้นของอียิปต์โบราณตำนานเนี่ยเล่าว่าเขาเนี่ยเป็นบุตรของอาทุมหรือว่าเทพอมรราหรือว่าเทพราครับเทพแห่งดวงอาทิตย์ของอียิปต์กับอัลมาเนตเทพีแห่งอากาศแต่ว่าอีกข้อมูลเนี่ยก็บอกว่าแท้จริงเนี่ยคอนชูเป็นเพียงแค่บุตรบุญธรรมของเทพรา KHONSHU นั้นเนี่ยเป็นสมาชิกคนหนึ่งของเอนนิตหรือว่าเผ่าเทพเฮลิโอโพลิแทนส์ที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรต่างมิติที่อยู่ติดกันกับโลก มีชื่อว่า Celestial Heliopolis หรือว่าเมืองสวรรค์เฮลิโอโพลิสครับเมืองนี้เนี่ยเป็นการตั้งชื่อตามเมืองเฮลิโอโพลิสซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่ของอียิปต์ครับที่มีอยู่จริง โดยที่ชื่อเนี่ยมีความหมายว่าเมืองแห่งพระอาทิตย์ แล้วก็มีปรากฏอยู่ในการ์ตูนเช่นกัน ซึ่งชาวอียิปต์โบราณเนี่ยรู้จักเมืองสวรรค์ของเหล่าเทพเหล่านี้เนี่ยในชื่อของอารูครับเผ่าเทพเฮลิโอโพลิแทนส์เนี่ยล้วนมีร่างกายที่เหนือมนุษย์ ทั้งแข็งแกร่งแล้วก็ทนทายาทครับเมื่อโตเต็มวัยเนี่ยพวกเขาจะหยุดการเสื่อมถอยแก่ชราลง พวกเขาเนี่ยจะไม่มีวันแก่ตายหรือว่าถูกฆ่าตายด้วยวิธีการปกติได้โดยง่าย ถึงตายเนี่ยก็จะสามารถช่วยฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ได้ และแต่ละคนเนี่ยจะมีพลังพิเศษเฉพาะตัวของตัวเอง ซึ่งจุดเชื่อมต่อมิติระหว่างเมืองสวรรค์เฮลิโอโพลิสกับโลกเนี่ยตั้งอยู่ในอียิปต์ครับ และเมื่อชาวอียิปต์เนี่ยพบชาวเฮลิโอโพลิแทนส์พวกเขาเนี่ยจึงได้รับการบูชาในฐานะเทพเจ้าอียิปต์ครับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ปีก่อนคริสต์ศักราชเหล่าเทพอียิปต์เนี่ยจะใช้สะพานแห่งทวยเทพครับหรือว่า The Path of the Gods ซึ่งเป็นสะพานลดเลี้ยวสีทองอันวิจิตรเนี่ยใช้เดินทางจากมิติบ้านเกิดของพวกเขาไปยังโลก เหมือนกับสะพานสายรุ้งของแอสการ์ดครับในตอนแรกเนี่ยเผ่าเทพเฮลิโอโพลิแทนส์เนี่ยสามารถเดินทางไปมาได้อย่างอิสระผ่านทางทางเชื่อมนั้น แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ไม่สามารถทำได้อีกต่อไปนะต้องใช้การเชื่อมจิตติดต่อกับมนุษย์แทน แต่ว่าที่มันน่าสนใจก็คือมันมีการมาเสริมว่าแท้จริงเนี่ยมนุษย์นั้นบูชาเทพ KHONSHU มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ก่อนหน้าเทพองค์อื่นเสียอีกครับ KHONSHU นั้นเนี่ยอยู่ในฐานะของเทพแห่งการล้างแค้น เทพแห่งกาลเวลา ผู้พิทักษ์แห่งรัตติกาล แล้วก็ผู้คุ้มครองเหล่านักเดินทาง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย KHONSHU จะปรากฏตัวในรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันมากมาย แต่ว่าที่หลายคนคุ้นเคยก็คือเขาเนี่ยมักจะปรากฏกายในร่างที่หัวเนี่ยเป็นกะโหลกนกขนาดใหญ่ สวมชุดสีขาว สวมสูทบ้าง พันตัวเป็นมัมมี่บ้าง แต่ว่านอกจากหน้าหัวกะโหลกนกที่เราเห็นกันเนี่ยในสมัยอียิปต์โบราณเนี่ย KHONSHU เนี่ยเคยเข้ามายังโลก แล้วก็ตั้งตนเป็นมนุษย์ฟาโรห์ที่ปกครองเมืองทีปส์ทำให้มีรูปปั้นของเขาที่มีใบหน้าเหมือนมนุษย์นะครับเป็นเกร็ดหน่อยว่าชาวอียิปต์โบราณเนี่ยเชื่อว่าฟาโรห์แล้วก็เหล่าเลือดเนื้อเชื้อไขของฟาโรห์เนี่ยก็คือเทพครับหรือว่าเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการสูงส่งที่สามารถติดต่อกับเทพเจ้าได้ เหมือนว่าการ์ตูนเนี่ยก็จะเล่นในความเชื่อในเรื่องนี้นั่นเองตอนที่ KHONSHU เนี่ยครองเมืองทีปส์ช่วงนั้นเนี่ยยังเป็นเวลาเดียวกันกับที่เทพเจ้าโอซิริสซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งเมืองสวรรค์เฮลิโอโพลิสผู้นำของเหล่าเทพเอนนิสก็วางตัวเป็นมนุษย์ฟาโรห์ปกครองเมืองเฮลิโอโพลิสของโลกด้วยเขาเนี่ยเป็นเทพผู้มีความเมตตาต่อมนุษย์ทำให้อียิปต์เนี่ยสงบสุขแล้วก็อารยธรรมเจริญรุ่งเรืองอย่างมากเลยต่อมาเนี่ยโอซิริสได้แต่งตั้งฟาโรห์มนุษย์ให้ช่วยทำหน้าที่ดูแลเมืองบนโลกแทน แล้วก็เหล่าเทพเฮลิโอโพลิแทนส์เนี่ยก็ได้ต่างกลับไปประทับที่อาณาจักรสวรรค์ของพวกเขาในมิติเดิม แต่ว่าก็มีเทพบางองค์ที่ตัดสินใจจะอยู่บนโลกต่อไป อย่างเทพีบาสเทพเจ้าเสือดำที่กลายเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูดินแดนวากันดาแล้วก็เป็นผู้มอบพลังเหนือมนุษย์ให้กับ Black Panther ถึงบางร่างเนี่ยจะดูเป็นผู้ชายนะครับแต่ว่าที่จริงเนี่ยเธอเป็นเทพผู้หญิง ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเหล่าเทพฮิลิโอโพลิแทนส์เนี่ยที่กลับไปก็ไม่สามารถที่จะเดินทางข้ามมิติแบบตัวเป็นๆได้อีก พวกเขาเนี่ยดูเหมือนว่าจะติดอยู่ในมิติของตัวเอง แล้วก็สามารถติดต่อกับโลกได้เพียงแค่บางส่วน โดยการเชื่อมจิตของพวกเขาเนี่ยกับผู้คนบนโลกครับให้ประจักษ์จนได้รับความเคารพนับถือนะครับหรือว่าเลือกร่างอวตารเนี่ยมาทำหน้าที่บนโลกแทน อย่างเช่นคอนชูนั่นเอง ต่อไปนี้จะเข้าสู่ช่วงดราม่าเทพอียิปต์นะครับสำหรับเรื่องราวเทพอียิปต์ของมาเวลเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันกับตำนานที่มีอยู่จริงของอียิปต์มาก เล่าว่าในอดีตกาลเนี่ยเทพเจ้าโอซิริสครับเป็นผู้ปกครองอียิปต์โบราณ เขามีภรรยาคือเทพีไอซิส เทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเธอเนี่ยเป็นน้องสาวแท้ๆของโอซิริสนะครับ ทั้งสองเนี่ยมีลูกชายด้วยกันก็คือเทพฮอรัสที่สวมศีรษะเนี่ยเป็นเหยี่ยว แต่แล้วเนี่ยเทพเซตครับ เทพแห่งความชั่วร้ายและก็ความตาย เขาเนี่ยเป็นน้องชายแท้ๆของโอซิริสครับ แต่ว่าก็มีข้อมูลใน comic ที่บอกอีกแบบหนึ่งว่าเขาเนี่ยเป็นลูกชายอีกคนของโอซิริสไม่ใช่น้องอะนะเซตเนี่ยได้บังเกิดความเกลียดชังแล้วก็ริษยาพี่ชายครับ เขาต้องการครอบครองบัลลังก์แล้วก็ขึ้นเป็นผู้นำของเหล่าทวยเทพแทน ใน comic มาเวลเนี่ยเซตจะมีลักษณะเป็นงูนะครับ แต่ว่าในตำนานจริงเนี่ยภาพของเขาเนี่ยถูกวาดใบหน้าให้เป็นสัตว์ประหลาดน่าเกลียดที่มีความพิศวง ไม่รู้แน่ชัดว่าเป็นตัวอะไรกันแน่ แต่ว่าจะมีลักษณะเป็นสัตว์ที่มีจมูกเนี่ยโค้งลงแล้วก็มีหูที่ยาว ความโกรธของเซตเนี่ยยิ่งเพิ่มมากขึ้น เมื่อเทพีเนปทิสซึ่งเป็นภรรยาของเขาเนี่ยไปมีความสัมพันธ์กับโอซิริสจนเกิดออกมาเป็นเทพอนูบิสที่ร่างกายเป็นคนแต่ว่ามีศีรษะเป็นหมาในสีดำเซตเนี่ยจึงได้ทำการโค่นล้มอำนาจของโอซิริสเขาได้วางแผนหลอกโอซิริสเนี่ยให้เข้าไปในโลงศพจัดการผนึกแล้วก็นำโลงศพไปซ่อนเซตเนี่ยยังหั่นร่างของโอซิริสเนี่ยออกเป็น สิบสี่ ชิ้นครับแล้วก็โปรยชิ้นส่วนร่างของเขาเนี่ยไปทั่วอียิปต์เทพีไอซิสได้ออกค้นหาร่างของสวามีนำชิ้นส่วนเนี่ยมาประกอบกันแล้วก็ใช้เวทมนต์เนี่ยฟื้นคืนชีพโอซิริสขึ้นมาใหม่ ความขัดแย้งของเทพทั้งสองนี้เองครับที่ได้สร้างความปั่นป่วนให้กับเหล่าทวยเทพ เกิดการเปลี่ยนแปลงอำนาจในเมืองสวรรค์และก็บนโลกนะครับโอซิริสเนี่ยก็กลายเป็นเทพเจ้าแห่งความตายองค์ใหม่ และก็คอนชูเนี่ยกลายเป็นเทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ตอนที่โอซิริสเนี่ยฟื้นกลับมาแล้วก็ได้ส่งฮอรัสเนี่ยไปต่อสู้กับเซตทั้งสองได้ปะทะกันมานานหลายปี ในท้ายที่สุดเนี่ยเซตได้ใช้เล่ห์อุบายเอาชนะฮอรัสได้สำเร็จ เขาเนี่ยจัดการขังโอซิริสไอซิสแล้วก็ฮอรัสเนี่ยเอาไว้ในพีระมิดครับแล้วก็จมมันลงไปใต้ผืนทรายก่อนที่มันเนี่ยจะเข้าควบคุมเมืองสวรรค์เฮลิโอโปลิสเชื่อว่าโอซิริสกับลูกเมียเนี่ยถูกคุมขังอยู่ในพีระมิดเนี่ยนานถึง สามพัน ปีเลยกระทั่งต่อมาเนี่ยทั้งสามได้รับความช่วยเหลือจากทอแล้วก็โอดินครับปลดปล่อยพวกเขาเนี่ยให้เป็นอิสระแล้วก็ได้ร่วมมือกันเนี่ยจัดการกับเซตได้สำเร็จขอจบดราม่าเทพอียิปต์เอาไว้แต่เพียงเท่านี้คอนชูเนี่ยกลายเป็นตัวแทนของดวงจันทร์นะครับบทบาทของเขาที่โผล่มาในตอนแรกเริ่มเลยเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกว่าธรรมดา โดยที่อยู่ในฐานะของหนึ่งในสมาชิกเทพอียิปต์ครับที่เพียงแค่โผล่มาให้พลังพิเศษกับพระเอก ในเล่มต่อๆมาเนี่ยจึงมีการเขียนเรื่องของคอนชูแบบเสริมเพิ่มเติมให้มีความน่าสนใจมากขึ้น แบบว่าไปไกลเลยนะครับคอนชูเนี่ยได้รับการขนานนามจากชาวอียิปต์ครับให้เป็นเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดเหนือทวยเทพ ชาวอียิปต์เนี่ยบูชาเทพเจ้าเมื่อ หมื่น ปีก่อนคริสต์ศักราชใช่ไหมครับแต่ว่าที่จริงนั้นเนี่ยโลกมีการเอ่ยถึงตำนานของคอนชูมานานแล้วเขาเนี่ยเป็นเทพอาวุโสโบราณซึ่งดำรงอยู่มายาวนานก่อนการเกิดโลกเสียอีก แล้วก็ได้เริ่มปรากฏตัวแฝงอยู่ในตำนานมากมายของมนุษย์ คอนชูเนี่ยยังมีส่วนร่วมในประวัติศาสตร์ของโลกครับ อย่างเช่นจักรวรรดิโรมัน ไวกิ้ง และก็การปฏิวัติอเมริกา ขอเล่าย้อนไปเมื่อประมาณหนึ่งล้านปีก่อนคริสต์ศักราช คอนชูเนี่ยเกิดความรู้สึกไม่พอใจครับที่เขาเนี่ยไม่ได้รับการเสนอให้เป็นสมาชิกของทีม Stone Age Avengers เหล่ายอดมนุษย์ที่รวมตัวกันเพื่อที่จะปกป้องโลกในช่วงยุคหินนะครับเมื่อเทพผู้พิทักษ์ที่คอยเฝ้ามองแล้วก็ชี้นำมนุษย์อย่างเขาเนี่ยกลับถูกมองข้ามหัวแบบนี้ คอนชูจึงได้เลือกมูนไนท์คนแรกที่เป็นมนุษย์ถ้ำเนี่ยให้ทำหน้าที่เป็นอวตารของเขาครับ และก็นำเอากองทัพมูนไนท์เนี่ยเข้าปะทะกับเหล่าอเวนเจอร์สยุคหิน เพื่อสั่งสอนว่าอย่าลืมข้าเป็นอันขาดมูนไนท์เนี่ยจึงได้ชื่อว่าเป็นกำปั้นแห่งคอนชูครับที่คอยเป็นข้ารับใช้ของเขาบนโลก ถึงแม้ว่าสุดท้ายเนี่ยกองทัพของคอนชูยุคหินเนี่ยจะพ่ายแพ้ แต่ว่านั่นก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การก่อตั้งลัทธิคอนชู แล้วก็การสืบทอดต่อๆกันมาของมูนไนท์ข้ามผ่านประวัติศาสตร์เลยครับอย่างที่บอกว่าเผ่าเทพเฮลิโอโพลิแทนส์เนี่ยไม่สามารถเข้าสู่อาณาจักรของมนุษย์ได้ทำให้คอนชูเนี่ยต้องเชื่อมจิตผ่านร่างอวตารของโลกแทน คอนชูนั้นเนี่ยเป็นบุตรของเทพราใช่ไหมครับ แต่ว่าถึงจะเป็นพ่อลูกกันเนี่ยแต่ว่าทั้งสองกลับไม่ถูกกัน คอนชูและราเนี่ยได้เข้าประลองห้ำหั่นกันมานานนับพันปี พวกเขาเนี่ยได้บงการร่างอวตารของโลกครับให้ต่อสู้กันครั้งแล้วครั้งเล่า โดยที่เทพราเนี่ยจะเลือกนักรบที่จะมาทำงานเป็นอวตารให้กับเขาครับ ซึ่งถูกเรียกว่าซันคิงหรือว่าราชาแห่งดวงอาทิตย์ ในทุกการต่อสู้เนี่ยเหล่ามูนไนท์ของคอนชูนั้นเหนือกว่า แล้วก็สามารถเอาชนะซันคิงของเทพราไปได้ทุกครั้ง ซึ่งมนุษย์ยุคปัจจุบันที่คอนชูเลือกให้เป็นมูนไนท์เนี่ยก็คือมาร์คสเปกเตอร์ทหารรับจ้างผู้เป็นโรคหลายอัตลักษณ์จากบาดแผลในวัยเด็กที่มาตายอยู่ตรงหน้าเทวรูปของเขาคอนชูเนี่ยได้ทำการฟื้นคืนชีพแล้วก็มอบพลังเหนือมนุษย์ให้กับมาร์ค เมื่อมาร์คเนี่ยฟื้นกลับมาเนี่ยเขาได้เล่าให้คนอื่นฟังว่าเทพคอนชูเนี่ยได้ช่วยชุบชีวิตให้เขาครับ เขาเนี่ยได้นำเอาผ้าคลุมที่คลุมอยู่บนรูปปั้นเนี่ยมาสวม แล้วก็กลายเป็นมูนไนท์หลังจากนั้น มาร์คเนี่ยยังได้เก็บรูปปั้นของคอนชูเนี่ยนำกลับมาตั้งไว้ในบ้านของตัวเอง ซึ่งเมื่อเขาเนี่ยถูกถามว่าทำไมต้องสวมชุดสีขาวแล้วก็สีเงินที่เป็นสีเด่นในตอนกลางคืน มาร์คเนี่ยก็ได้ตอบว่าอย่ามายุ่งล้อเล่น เขาเนี่ยบอกว่าเขาตั้งใจจะเป็นแสงสว่างในความมืด แล้วก็ต้องการให้ศัตรูเนี่ยเห็นตัวเขาชัดเจนว่าเขาเนี่ยกำลังจะไปกระทืบพวกมัน มาร์กเนี่ยทำหน้าที่เป็นข้ารับใช้ที่ทำตามความปรารถนาของ KHONSHU พลังของมูนไนท์ในตอนแรกก็จะมีที่มาจากรูปปั้นเทพ KHONSHU ที่เขาเนี่ยนำกลับมาจากอียิปต์จนได้มีการเขียนให้พลังของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นตามลักษณะของดวงจันทร์ ยิ่งในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงเนี่ยเขาก็จะแข็งแกร่งถึงขีดสุด ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถือว่าไอเดียที่ได้รับพลังจากพระจันทร์เนี่ยเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่มาก แต่ว่าต่อมาเนี่ยพลังนี้ก็ได้หายไปนะครับ KHONSHU แล้วก็มาร์กเนี่ยสามารถสื่อสารกันได้โดยตรง KHONSHU จะเข้าแทรกแซงเพื่อช่วยมาร์กเป็นครั้งคราว และบางครั้งเนี่ยก็เข้าสิงเขาด้วย ซึ่ง KHONSHU เนี่ยเป็นเทพที่มีความสามารถลึกลับมากมายครับมีหลายครั้งที่มาร์กเนี่ยเสียชีวิตครับ แต่ว่าเขาเนี่ยก็จะถูกเทพ KHONSHU ช่วยฟื้นคืนชีพให้ ซึ่งหมายความว่ามาร์กเนี่ยอาจจะเป็นอมตะ หากยังได้รับอำนาจความคุ้มครองจาก KHONSHU นอกจากพลังเหนือมนุษย์ที่มีตามแบบฉบับของเทพเฮลิโอโพลิแทนส์แล้วเนี่ย KHONSHU ยังสามารถใช้พลังลึกลับเพื่อสร้างสิ่งเหนือธรรมชาติอื่นๆได้ และดูเหมือนว่า KHONSHU เนี่ยจะสามารถควบคุมวัตถุที่ทำมาจากแร่บนดวงจันทร์ได้ รวมถึงอูรูซึ่งเป็นแร่โลหะจากดวงจันทร์ที่ใช้ในการสร้างค้อนโยเนียของทอซึ่งจะมีการกล่าวเพิ่มเติมในจุดนี้ต่อไปในช่วงแรกของการ์ตูนเนี่ยตัวตนของ KHONSHU นั้นยังไม่ชัดเจนครับว่าเขาเนี่ยเป็นเทพที่มีอยู่จริงหรือว่าเป็นเพียงแค่จินตนาการของมาร์กเองเพราะว่ามาร์กเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตจึงกลายเป็นสิ่งที่เคลือบแคลงใจของเหล่าฮีโร่แล้วก็แม้แต่ตัวมาร์กเองความสับสนเนี่ยถึงขั้นทำให้มาร์กเนี่ยออกจากการเป็นมูนไนท์ไปช่วงหนึ่งก่อนที่การ์ตูนเนี่ยจะบอกว่า KHONSHU มีตัวตนอยู่จริงแล้วก็เฝ้ามองมาร์กมานานมากแล้วแต่ถึงแม้ว่าการเชื่อมต่อของ KHONSHU เนี่ยจะเหมือนทำให้มาร์กเนี่ยราวกับมีเทวดามาปกปักแต่ว่ามันก็ทำให้มาร์กแทบบ้าเหมือนกันเพราะว่ามันเนี่ยทำให้เขาแยกแยะระหว่างความฝันและความเป็นจริงไม่ค่อยออกนอกจากร่างชุดขาวแล้วเนี่ย KHONSHU มักจะปรากฏตัวให้มาร์กเห็นในรูปแบบของภาพลวงตาที่เขาเนี่ยแปลงกายเป็นคนอื่นครั้งหนึ่งเนี่ยที่มาร์กฆ่าศัตรูของเขาอย่างบุชแมนด้วยวิธีการที่โหดเหี้ยมรุนแรงถึงพริกถึงขิงโดยการที่เฉือนตัดหนังหน้าของมันออกมาอาบแสงจันทร์เทพ KHONSHU เนี่ยที่ประทับใจมากก็ได้ปรากฏตัวในร่างของบุชแมนหน้าฉีกเพื่อที่เป็นการชื่นชมการกระทำของมาร์กอยู่ช่วงหนึ่งจะว่ามันเป็นการชื่นชมหรือว่าซ้ำเติมดี KHONSHU นั้นเนี่ยสนับสนุนให้มาร์กเนี่ยใช้ยุทธวิธีที่รุนแรงมากขึ้นแล้วก็แสดงความปลื้มปริ่มครับที่เขาเนี่ยจะได้เห็นการล้างแค้นสุดดิบเถื่อนของมาร์กเนี่ยต่อไปครั้งหนึ่งเนี่ยที่มาร์กเนี่ยล้มเหลวในการหยุดฆาตกรจากการฆ่าคนในคืนวันคริสต์มาส KHONSHU เนี่ยก็ได้ปรากฏกายในร่างของเอลฟ์นะครับหน้าตาน่าเกลียดแล้วก็มีซานตาคลอสเนี่ยหัวกะโหลกเพื่อเยาะเย้ยที่มาร์กเนี่ยตัดสินใจโง่ๆจนเขาเนี่ยทำภารกิจพลาดก็เล่นทำเอามาร์กเนี่ยเครียดแล้วก็เซ็งเป็ดแบบสุดๆ KHONSHU นั้นเนี่ยเป็นเทพที่มีนิสัยสลับซับซ้อนนะครับบางครั้งเนี่ยเขาก็ดูมีจิตเมตตาที่อยากช่วยเหลือผู้คนบางครั้งเนี่ยเขาก็เป็นพวกจริงจังที่ทำตัวน่าเกรงขามเหมือนพระเจ้าจริงๆแต่ว่าหลายครั้งเนี่ยเขาก็ทำตัวเพี้ยนๆเต็มไปด้วยความอาฆาตที่ไม่อยากได้อะไรนอกจากการนองเลือดและคนที่ KHONSHU เลือกให้เป็นมูนไนท์เนี่ยก็ต่างถูก KHONSHU คาดหวังให้เชื่อฟังคำสั่งคอยก้มหัวทำตามความปรารถนาของเขาไม่ว่าเหล่ามูนไนท์เนี่ยจะชอบมันหรือไม่ก็ตาม KHONSHU นั้นดูจะถูกเขียนให้ค่อนไปทางตัวร้ายมากกว่าตัวดีแล้วแต่สถานการณ์กับคนเขียนว่าจะแต่งออกมาแบบไหน โดยรวมเนี่ยพี่แกก็ไม่ได้เป็นพ่อพระ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นตัวร้ายแบบจ๋าเลย เพราะก็ต้องยอมรับว่าเขาเนี่ยมีส่วนช่วยในการปกป้องโลกแล้วก็จักรวาล แต่ว่า KHONSHU เนี่ยก็ยังเป็นไอ้งั่งอยู่ดี ครั้งหนึ่งเนี่ยสมาชิกของ Avengers ที่นำโดย Hawkeye ได้หลงติดไปอยู่ในช่วงเวลา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ปีก่อนคริสต์ศักราช ณ อียิปต์โบราณ ซึ่ง Hawkeye เนี่ยได้รับการติดต่อจากเทพ KHONSHU KHONSHU เนี่ยต้องการให้ Avengers เนี่ยต่อสู้กับฟาโรห์รามาทุส ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็คือนาธาเนียล ริชาร์ดส์หรือว่าที่รู้จักกันในชื่อของแคงผู้พิชิต โดยที่เขาเนี่ยเป็นนักท่องกาลเวลาจากโลกอนาคตปี สามพัน ที่นั่ง time machine เนี่ยย้อนเวลากลับมาแล้วก็ใช้เทคโนโลยีเนี่ยอันล้ำหน้าเข้ายึดครองอาณาจักรอียิปต์โบราณ รามาทุสเนี่ยบังคับให้ชาวอียิปต์เนี่ยหันมาสักการะตัวเองแทนเทพเจ้าองค์เก่า สั่งให้สร้างเทวรูปของตนขึ้นมาเพื่อแสดงถึงความยิ่งใหญ่ KHONSHU เนี่ยโกรธเกรี้ยวมากเลยครับที่รามาทุสเนี่ยบังอาจมาแย่ง <coughs> รังแกเหล่าผู้ศรัทธาของเขาแบบนี้ เขาจึงต้องการยืมพลังจาก Avengers เนี่ยเพื่อล้างแค้น Hawkeye เนี่ยก็เลยต่อรองว่าพวกเขาเนี่ยจะโค่นรามาทุสให้ แลกกับการที่ KHONSHU ต้องช่วยส่งพวกเขาเนี่ยกลับไปยังช่วงเวลาเดิม แต่ว่า KHONSHU เนี่ยไม่มีพลังที่จะพา Avengers เนี่ยกลับไปได้ Hawkeye ก็เลยบอกให้ KHONSHU เนี่ยส่งข้อความถึงใครบางคนในช่วงเวลาของพวกเขาให้หน่อย ให้ย้อนเวลากลับมาช่วยหน่อยละกัน KHONSHU เนี่ยก็เลยส่งข้อความถึงมาร์คครับ แล้วก็นำทางเขาให้ย้อนเวลาจากโลกปัจจุบันเนี่ยกลับไปเพื่อช่วยเหลือ Avengers หลังจากที่ Avengers เนี่ยกลับมาได้อย่างปลอดภัย พวกเขาเนี่ยก็รู้สึกขอบคุณมาร์ค และก็ได้ชวนมาร์คให้มาเข้าร่วมทีมด้วย ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยตัวมาร์คไม่ได้สนใจที่จะเข้ากลุ่มเลย เพราะว่าเขาเนี่ยเคยชินกับการฉายเดี่ยวออกปราบเหล่าร้ายด้วยตัวเองเสียมากกว่า แต่ว่า KHONSHU เนี่ยเกิดนึกคึกครับ อยากลองสัมผัสประสบการณ์การเป็น Avengers ดูบ้าง คงเพราะว่าอดไปร่วมเมื่อสมัยยุคหิน ครั้งนี้เนี่ยก็เลยขอจัดหน่อยละกัน KHONSHU เนี่ยจึงเข้าสิงร่างของมาร์คนะครับ แล้วก็กระตุ้นจิตใจทำให้มาร์คเนี่ยเชื่อว่านี่เนี่ยเป็นโชคชะตาของเขากับทีม Avengers ที่ได้มาพบกัน จนมาร์คเนี่ยได้เข้าร่วมทีม Avengers กระทั่งการมีอยู่ของ KHONSHU ที่แอบสถิตอยู่ในร่างของมาร์คคอยดลใจมาร์คอยู่อย่างเงียบๆเนี่ยได้ถูกล่วงรู้โดยหมอผีเฮลสตรอม เขาเนี่ยได้ใช้พลังนำ KHONSHU ออกมาจากร่างของมาร์ค ซึ่งพอ KHONSHU ออกมาแล้วเนี่ยเขาก็ได้ยอมรับกับมาร์คว่าเป็นเขาเองแหละตัวเอง เขาอยากลองเป็นอเวนเจอร์ดูบ้างอะแต่ว่าต่อจากนี้มันจบแล้วล่ะเนอะตัวเองก็กลับไปเป็นคนเดิมเต็มที่ได้แล้วล่ะ พอมาร์คเนี่ยรู้ว่าแท้จริงแล้ว KHONSHU แอบบงการร่างของเขา แล้วก็การเข้าร่วมทีม Avengers เนี่ยก็ไม่ได้เกิดมาจากความคิดของเขาเอง มาร์คจึงได้ตัดสินใจออกจากทีม Avengers ไปครับ ที่จริงเนี่ยการที่มูนไนท์ได้มาเข้าร่วมทีม Avengers เนี่ยเป็นความคิดของคนเขียนครับที่อยากรู้ว่ามันเนี่ยจะออกมา work หรือเปล่า แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะออกมาไม่ work ซ้ำยังมีตอนที่มูนไนท์เนี่ยได้เผชิญหน้ากับแคงผู้พิชิต ซึ่งแคงเนี่ยต้องการครอบครองวัตถุโบราณของ KHONSHU เพื่อทำให้มันเนี่ยอยู่เหนือกาลเวลาครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีอีกต่อไป KHONSHU เนี่ยจึงได้ดึงตัวของมูนไนท์จากช่วงเวลาต่างๆมาต่อสู้กับแคงและสามารถเอาชนะแคงไปได้อย่างที่ทุกคนคงจะทราบกันแล้วว่ามาร์คสเปกเตอร์หรือว่ามูนไนท์นั้นเนี่ยเป็นโรคหลายอัตลักษณ์หรือว่าโรคหลายบุคลิกมาตั้งแต่เด็กนะครับอย่างเช่นบุคลิกของสตีเวนแกรนท์หรือว่าเจคล็อกลี่ที่มาร์คได้สร้างขึ้นมาให้เป็นเพื่อนของเขาโดยที่มาร์คไม่รู้ตัวว่าในบางครั้งเนี่ยตัวเขานั่นแหละที่กำลังทำตัวเป็นสตีเวนกับเจคเองพอพ่อของมาร์คเนี่ยมาเห็นพฤติกรรมที่แปลกไปมากของลูกชายเขาจึงได้พามาร์คเนี่ยไปพบจิตแพทย์ครับและที่นั่นเนี่ยมาร์คได้พบกับ KHONSHU เป็นครั้งแรก KHONSHU ได้เอ่ยกับมาร์คว่าเขาต่างหากที่เป็นพ่อที่แท้จริงของมาร์คและก็วันหนึ่งเนี่ยมาร์คจะได้มาหาเขาในตอนนั้นเนี่ยมาร์คเข้าใจว่า KHONSHU เป็นภาพหลอนที่เกิดมาจากอาการป่วยทางจิตก่อนที่จะรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงไม่อิงนิยายนะจ๊ะ KHONSHU เนี่ยมองมาร์คมาตั้งแต่ตอนที่มาร์คเนี่ยยังเป็นเด็กแล้วเขาเนี่ยประทับใจที่มาร์คมีความเปราะบางทางจิตทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อสื่อสารกับมาร์คได้โดยง่ายเขายังได้สัญญากับมาร์คในวัยเด็กว่าเขาเนี่ยจะช่วยรักษาโรคทางจิตของมาร์คให้ในสักวันหนึ่งมาร์คนั้นคุ้นเคยกับ KHONSHU แต่ว่าในทางกลับกันสตีเวนแกรนท์ซึ่งเป็นอีกอัตลักษณ์หนึ่งของมาร์คไม่รู้เรื่องของ KHONSHU ถึงเขาจะเห็น KHONSHU ปรากฏตัวต่อหน้าหลายครั้งทำให้ KHONSHU เนี่ยเรียกสตีเวนว่าเป็นไอ้โง่และจะเรียกใช้มาร์คเสียมากกว่าในครั้งหนึ่งเนี่ยมาร์คนั้นตื่นขึ้นมาในสถาบันจิตเวชโดยที่เขาเนี่ยจำไม่ได้เลยว่าทำไมตัวเองถึงมาอยู่ที่นี่ได้มาร์คเนี่ยถูกระบุว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ป่วยทางจิตที่เชื่อไปเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นมูนไนท์แล้วก็เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลมาตั้งแต่เด็กแล้วส่วนมูนไนท์เนี่ยเป็นเรื่องราวที่มาร์คจินตนาการเพ้อเจ้อขึ้นมาทั้งนั้นในตอนนี้เนี่ยจะเป็นการโฟกัสไปที่อาการป่วยทางจิตของมาร์คครับมาร์คนั้นรู้สึกสับสนเพราะว่าเขาเองก็ยังได้ยินเสียงของ KHONSHU ครับเขาได้เข้าต่อสู้กับบุรุษพยาบาลเพื่อที่จะหลบหนีออกไปก่อนจะพบว่าเมืองเนี่ยเต็มไปด้วยทรายและก็มีพีระมิดในขนาดใหญ่ตั้งอยู่แถมยังมีเทพอียิปต์เนี่ยบินอยู่ด้วยแต่พอพวกบุรุษพยาบาลเนี่ยเข้ามาซัดมาร์คมาร์คก็เห็นว่าเมืองเนี่ยกลับเป็นปกติดีทำให้เขาเนี่ยหวาดกลัวว่าสรุปแล้วเนี่ยเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาคิดไปเองหรือไม่แต่แล้วเนี่ย KHONSHU ได้ติดต่อกับมาร์คครับแล้วก็อธิบายว่าสิ่งที่มาร์คเห็นทั้งหมดนั้นเนี่ยเป็นฝีมือของเทพเซตที่หลุดออกไปจากเมืองสวรรค์เฮลิโอโปลิสโลกของมาร์คเนี่ยกำลังเป็นอันตรายเขาบอกให้มาร์คเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหมดในครั้งนี้ไปให้ได้ KHONSHU เนี่ยบอกว่าขอให้จำไว้ว่ายังมีเราและนายอยู่มาร์คก็เลยเข้าโหมดกู้โลกมุ่งหน้าเข้าต่อสู้กับพวกตัวร้ายต่างมิติครับแต่แล้วเนี่ยเรื่องมันดันมาพีคว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่มาร์คเห็นเนี่ยไม่ได้เป็นฝีมือของเทพเซตแต่ว่าเป็น KHONSHU เองต่างหาก KHONSHU เนี่ยจัดฉากสร้างเรื่องโดยการขังมาร์คเอาไว้ในจิตใจของมาร์คเองพวกตัวร้ายเนี่ยก็ถูกเนรมิตขึ้นมาเองทั้งนั้นพอ KHONSHU เนี่ยเฉลยแล้วก็ชื่นชมว่ามาร์คเนี่ยเป็นข้ารับใช้ผู้ซื่อสัตย์เขาก็ได้เอ่ยปากขอร่างมนุษย์ของมาร์ค KHONSHU เนี่ยบอกว่า มาร์คเนี่ยต้องทุกข์ทรมานจากอาการเจ็บป่วยทางจิตมามากพอแล้ว ขอให้เขาเนี่ยได้ช่วยปลดปล่อยมาร์คจากความเจ็บปวดนั้น KHONSHU เนี่ยก็ได้หว่านล้อมให้มาร์คเนี่ยมอบร่างกายแล้วก็จิตใจให้เขาแทน ซึ่งที่ KHONSHU ทำไปเนี่ยก็เพราะว่าเขาต้องการครอบครองร่างของมาร์คอย่างสมบูรณ์ต่างหาก KHONSHU เนี่ยหวังจะเข้าไปสวมรอยร่างมนุษย์ของมาร์ค โดยการทำให้ร่างของมาร์คเนี่ยกลายเป็นโพรงว่างเปล่าไร้วิญญาณ เพื่อให้เป็นภาชนะครับ KHONSHU จะได้เข้ามาดำเนินแผนการพิชิตโลกได้ มาร์คเนี่ยก็ได้ปฏิเสธแล้วก็ต่อต้าน KHONSHU KHONSHU ก็เลยพยายามปั่นหัวมาร์คเพื่อให้เขาเนี่ยยอมจำนน สุดท้ายมาร์คก็ได้ยอมรับว่าถึงเขาเนี่ยจะป่วยแล้วก็ไม่มีวันหายจากโรคนี้ แต่ว่าเขาเนี่ยก็สามารถมีชีวิตของตัวเองต่อไปได้ ไม่ว่าอัตลักษณ์ของเขาเนี่ยจะเป็นผลที่มาจากบาดแผลในวัยเด็ก หรือว่าเกิดมาจากการแทรกแซงของ KHONSHU เขายอมรับตัวตนทั้งหมดของตัวเองทำให้ภาพของ KHONSHU เนี่ยสลายหายไป หลังจากเอาชนะ KHONSHU ได้เนี่ยมาร์คก็ยังใช้ชีวิตในฐานะมูนไนท์ต่อไป แต่ว่า KHONSHU ก็ยังมีการติดต่อกับมาร์คครับ เพราะว่าเชื่อว่าสักวันเนี่ยเขาจะมีโอกาสสามารถครอบครองร่างของมาร์คได้ ยังไม่ยอมแพ้หรอกนะจ๊ะกระทั่งครั้งหนึ่งเนี่ยมาร์คได้เห็นภาพนิมิตว่าโลกได้ถูกทำลายด้วยน้ำมือกองทัพอสูรของเมฟิสโต เขาเนี่ยเข้าใจว่าภาพที่เห็นนั้นเนี่ยเป็นฝีมือของ KHONSHU แต่ว่าเมื่อได้เผชิญหน้ากับ KHONSHU แล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่า KHONSHU เองก็เห็นภาพนิมิตนั้นเช่นกัน เขาเนี่ยตกอยู่ในการหวาดกลัวเลยครับ แถมยังคลานมาขอให้มาร์คเนี่ยฆ่าเขาที เล่นทำเอามาร์คเนี่ยอึ้งเลยที่เห็น KHONSHU เนี่ยซึ่งเคยมาดดีเนี่ยต้องมามีสภาพแบบนี้และเพื่อที่จะหยุดอนาคตนี้ไม่ให้เกิดขึ้น สิ่งที่ต้องทำเนี่ยก็คือการฆ่าเมฟิสโตทิ้งซะ KHONSHU เนี่ยก็ได้บอกให้มาร์คเนี่ยไปตบเหล่าฮีโร่ครับ แล้วก็แย่งชิงรวบรวมพลังของพวกนั้นเนี่ยมา craft อาวุธ หลังจากนั้นเนี่ยมาร์คก็ได้ใช้พลังแล้วก็ค้อนโยเนียดัดแปลงเนี่ยทะลวงอกฆ่าเมฟิสโต แต่ว่าเทพกะโหลกนกเนี่ยก็ได้บอกว่าเมฟิสโตที่ฆ่าไปเนี่ยเป็นเพียงแค่ร่างแยกหนึ่งเท่านั้น เมฟิสโตเนี่ยมันยังไม่ได้ตายจริงๆทำเอามาร์คเนี่ยใจเสียว่าเขาอุตส่าห์ทรยศเพื่อนไปแล้ว แถมยังขโมยของมาอีก จะให้ทำยังไง KHONSHU ก็เลยบอกว่าไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเขาเนี่ยจะรับไม้ต่อจากนี้เอง KHONSHU เนี่ยก็ได้เข้ายึดครองแมนฮัตตันเลยครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเนี่ยเป็นเมืองทีปส์แห่งใหม่ กลายเป็นว่า KHONSHU เนี่ยฉวยโอกาสใช้นิมิตร้ายนั้นเนี่ยในการครอบครองโลก KHONSHU เนี่ยหวังว่ายุคสมัยของเขาเนี่ยจะต้องเจิดจรัสไปชั่วนิรันดร์ มาร์คที่รู้สึกได้ว่า KHONSHU เนี่ยชักมากไปแล้ว ก็เลยตัดสินใจว่าได้เวลาที่เขาเนี่ยจะต้องชั่งหัวไอ้เทพองค์นี้ได้แล้ว มาร์คเนี่ยได้กลายเป็นร่าง host ของ Phoenix Force ครับ ตัวตนอมตะทรงพลังแห่งจักรวาลที่มีรูปร่างเป็นนกเพลิง เขาจัดการต่อยหน้า KHONSHU จนกระเด็น หลังจากนั้นเนี่ย KHONSHU ก็ได้ถูกเหล่าอเวนเจอร์สเนี่ยจัดการแล้วก็แบกไปคุมขังในคุกใต้ดินของแอสการ์ดให้หายซ่า ซึ่งก็คงจะหายซ่าไปสักพักกันนะและนี่ก็คือเรื่องราวของดราม่าเทพอียิปต์แล้วก็ความบ้าคลั่งของเทพกะโหลกนก KHONSHU ที่เราเอามานำเสนอในคลิปนี้ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะมีความเข้าใจ แล้วก็ชื่นชอบคลิปนี้กันนะครับ ยังไงซานี่ก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทาง channel ของเราในการผลิตผลงานต่อไป ถ้าชอบแนวทางการทำคลิปของเรานะครับก็สามารถกดปุ่ม subscribe ติดตามไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ Fanhero Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกคนที่กลายเป็นมิตรรักของเราในวันนี้ See you again, goodbye พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ